ยางง่เจ็บหัวเขา่ายางแล้วมีเสียงดังกบเก็บไปมาพอสดกุกทาัานมีอาการเหล่านี้หรือโบเฮาเบิงกันเนะาะลักๆจะมีสามข้อซึ่งเหตุใ้เฮาเจ็บหัวเขา่าหนึ่งก็คืออายุเขาเริ่มหลายขึ้นข้อที่สองอกกำลังกายนักจนเกินไปหรือว่าข้อที่สามน้ำหนักตูหล่จนเกินไปหรือว่าพากวากนวพคนตุ้ยนั่นเองเนาะถ้าสมมติว่าในกรณีที่เฮาอายุหลยขึ้นน้ำ ลอเลี้ยงในหัวเข่าขาจะมืดไปแล้วเหตุให้กระดูกเขอาเสียดสีกันนอะแล้วมันจะมีเสียงดังก๊อดแก๊ดก๊อดแก๊ด,ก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 ดเวลาเหาย่างนอนแล้วดุนไปมันจะเหตุแถวเจ็บตรงนั้น,นเจ็บกระดูกอยู่บนหัวเขา่าแล้วบางทีก็มีเนื้องอกออกมานะถ้าสมมติว่าเขาเป็นหลายเขาก็กินยาแค่ยาแก้ปวดหรือ,อยาต้านเสื้อกินเข้าไปหลายกะเหตุให้เขามีผลเสียงต่ตกันเป็นโรคไต เนาะหรือว่าบางคนให้แงไปกว่าหั่นก็ต้องได้ซีดยาเขา้าคอเนาะบางทีก็ต้องได้ถึงขั้นผ่าตัดแต่เรื่องพวกนี้มันเป็นแค่แบบว่าเอื้อว่าปวดแค่ปลายหีเท่านั้นเนาะและก็ยังมีผลข้างเคียงนั่งอีกอันนี้คือการที่ผ่าตัดหัวเขา่าบางคนได้จนได้ผ่าตัดหัวเข่าคือว่าเอาเข่าเท้ออกแล้วเอาเข่าเทียมไปใส่นะเนาะออกกระดูกไปใส่แต่คือว่าหนึ่งาผ่าตัดก็จากสูงสองมานน่เข่าเขากำลังได้กลับมาเป็นปกติ คือดังเช่นเคยเนาะแต่มื่อนี้นีเขามีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งซือ้อว่าดูคาชิวเนาะดูคาชิวหนีมีส่วนผสมหมลักหนีหนึ่งคือแคลเซียมเนาะแคลเซียมตัวนี้นีจะซอยให้เขากระดูกเขานี่แข็งแรงขึ้นเนาะและตัวนี้คือจะเป็น UC 2ูหรือคอลลาเจนไททูตัวนี้นีเป็นตัวสาคัญเลยคือจะเหดให้ไปเสริมสร้างเนื้องเยื่อในหัวเขา่าหรือกระดูกอ่อนเนาะและก็เสริมสร้างน้ำาลเลียงในหัวเขา่าเหดให้หัวเข่าฮขานนะ์โมนเนาะคือเก่าเนาะและยังนี้ ขี้มินเนาะส่วนผสมจากขี้มินขี้มินนี่จะลดการอักเสบของหัวเข่า,าเวลาเขาเกิดบาดแผลเวลามันเสียดสีกันไปแล้วเนาะมันจะเกิดบาดแผลทางในนี่มันจะลดการอักเสบเลยเนาะแล้วยังมีวิตามิน D3 D3 ตัวนี้นี่จะช่วยให้กระดูกของเขานี่แข็งแห้งขึ้นเนาะช่วยให้มีประสิทธิภาพหลายขึ้นในการหับไส้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เลยเนาะและสิ่งที่สำคัญคือถ้าสมมติว่าถ้าคนนี้ที่เป็นโบหลายเนาะ การเริ่มต้นแค่สิบห้ามือก็จะเห็นผลแล้วหัวขเข่านี่เขานี่เริ่มม่อนขึ้นเนาะยางนด้ดีขึ้นเนาะถ้าสมมุติเราเป็นนักนี่ต้องใช้เวลาประมาณเก้าสิบวันแต่บอกให้ก่อนเลยว่าถ้าสมมติใครเป็นแห้งๆนี่กินเข้าไปนี่มันจะรู้สึกมีการเจ็บเจ็บขึ้นตืมย้อนอย่างย้อนว่าอันมันจะไปเสริมสร้างกระดูกเข่าผลิตอันกระเจะเอื้นม,มาผลิตกระดูกอ่อนเนาะแล้วก็ริมสร้างน้ำโอลียงอยู่ในเขา่าเหาะ ถ้าสมมุติว่ามื้อนี้สนใจเนาะราคาขางกล่องตอนนี้เนะาะคือ1,290บาทแต่เดี๋ยวก่อนเนาะถ้าสมมุติว่าพิเศษเฮาซื้อสั่งซื้อตอนนี้นี่กล่องนึงนี่เพียง1,100บาทเท่านั้นแต่ยังมีพิเศษแต่ก็หันเนาะถ้ามื้อนี้สั่งซื้อ4กล่องเนาะจะตกเพียงกล่อง1,000บาทเท่านั้นตกเป็น4,000บาทถ้าสนใจเนาะสามารถโทรปรึกษาได้ฟรีที่เบอร์0305337 84เนาะมื้อนี้เฮาอย่าปล่อยให้เฮาหรือคนที่เฮาฮักเจ็บ จนทรมานจนได้ไปผ่าตัดเนาะปวดให้พวกเขาหักสาทานเนาะเจ้าเขาเข้าใจ